สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว รถ Alphard ใช้แก๊สนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเติมแก๊สกัน เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เราปิดเครื่องก่อน มาดูไมค์ครับตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะหนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วก็แก๊สหมดนะครับตามเกณฑ์แก๊สนี่หมดเลย มาดูว่า เราจะใช้แก๊สไปเท่าไหร่นะครับ จากระยะทางตรงนี้ นี่ ดูราคาแก๊สกัน สิบห้าจุดสาม ที่กรุงเทพจะเป็น สิบสี่จุดเจ็ด นะ เดี๋ยวเราเติมแก๊สกันก่อนนะฮะ เอาผ่าตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เครื่อง สามพัน วี หก หกสูบ ก็จะไปเที่ยว ตอนนี้มาเที่ยวจังหวัด พัทยาชลบุรี เดี๋ยวจะไปต่อจังหวัดน่านกันนะครับ มาดูอัตราสิ้นเปลืองการกินแก๊ส โอเค
พี่เอาบิลไหมคะ
บินนะ
หรือว่าไม่เอา
เอาก็ได้นะ ฟรีไหม
พี่จะไปเบิกบริษัทใช่ไหม
ไม่เบิก ไม่เบิกเลย
พี่เป็นสมาชิกแล้วยังคะ
ไม่เบิก
ทำไหม
ไม่จำเป็น <laughs> นานๆมาที
ไม่มันมีทั่วประเทศนะ
เหรอ
ใช่ของพีทีอ่ะใช้ได้หมดเลย
แล้วแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอ่ะ
ก็ใช้เป็นส่วนลดได้ค่ะ
ใช้เป็นส่วนลดเท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าสมมุติว่าหนึ่งพันแต้มเท่ากับหนึ่งร้อยบาท ถ้าหนึ่งร้อยแต้มเท่ากับสิบบาท
อ๋อ
ก็คือเติมหนึ่งครั้งก็จะได้แต้มเลย พี่สนใจสมัครไหมคะ
แล้วต้องใช้อะไรสมัครบ้างฮะ
บัตรประชาชนกับเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวค่ะ
แค่นั้นนะ
และ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูมีลูกอมให้ด้วย
ก็ได้นะ เอาลองดู
ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
นี่ก็ประหยัดไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ สมัครสมาชิก เดี๋ยวดูเติมได้เท่าไหร่ ทำไมไม่เต็มนาที
พี่ขับมาไกล
มาไกลจากกรุงเทพเอง
ขอบัตร
ตั้งสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ย
บัตรสมาชิก
มันจะแพงไปไหมเนี่ย
เพราะว่าที่ ทพนี่มันจะถูกกว่า
เออสิบสี่จุดเจ็ด
มันมันมันเป็นนโยบาย แล้วก็ค่าที่ค่าอะไรด้วยพี่บริษัทก็เป็นคนตั้งราคา
เป็นไปได้ เลยต้องสมัครสมาชิก หรือว่าเครื่องนี้มันเติมได้ได้แรงกว่า
ไม่ไม่ค่ะ <laughs> มันเป็น ของสำนักงานใหญ่สุดค่ะ เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเก้า
ค่ะ
แปดสามสอง เจ็ดแปดหนึ่งหกตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ให้เราสมัครสมาชิกนะครับ
เจ็ด
พี ที เติมได้ทั่วประเทศ จังหวัดหนึ่งจะมี พี ที สักกี่สาขา
อุ้ย เยอะค่ะพี่ยี่สิบกว่าสาขาค่ะมีทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊สด้วยค่ะแล้ว
อุ้ย ในชลบุรีนะในชล
ใช่ค่ะเพราะว่ามีมีทุกอำเภอ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็มันจะถ้าเป็นถ้าสมมติว่ามันเป็นส่วนลดพิเศษก็คือถ้าสมมติวันเกิดคุณลูกค้าใช่ไหมคะคุณลูกค้าสามารถไปกินเครื่องดื่มฟรีได้ค่ะที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยของเรานะคะ
ครับ
นี่ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติลูกค้าสะสมแต้มนะคะลูกค้าก็จะได้ใบแลกสร้อยคอทองคำหรือตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าได้ค่ะถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้แลก
อ๋อใช้สะสมแต้มเอา
ส่วนลดมาเป็นแก๊สอ่าถ้าสมมติลูกค้าไม่ได้ใช้แลกเป็นแก๊สเป็นส่วนลดนะคะลูกค้าก็จะไปแลกของรางวัลพวกนี้ได้ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อเป็นส่วนลดในการเติมแก๊สก็ได้
เพราะว่า ใช่แลกเป็นของรางวัลด้วยค่ะ
แล้วก็สะสมไว้ให้มันได้ยอดเยอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เป็นพรีเมียมของเราก็คือโหลดแอป แม็กมี เนี่ยค่ะ
ๆ แม็กมี
โหลด ใช่ ก็จะคือแลกของรางวัลได้ด้วย
แลกของรางวัลได้อีก
แล้วก็จะมีแบบว่า สองเท่าเลยพี่ มันจะมีโปรโมชั่น โปรโมชั่นทุกเดือน จะแจ้งทางแอปนี้เลยค่ะ
นี่นะครับ
ใช่
บาร์โค้ดแอป โอ้ขอบคุณมากเลยที่แนะนำ เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วนะ
มันดูมัน slow slow ละ
รับเป็นน้ำหรือได้
น้ำใช้น้ำอะไร
น้ำเปล่าให้ไปเลยค่ะสองร้อยบาทได้น้ำหนึ่งขวด
อ๋อ เอา สองร้อยบาทได้น้ำหนึ่งขวด
อ่าถ้าสี่ร้อยได้น้ำสองขวด
โอ้โห ได้ทั้งสองขวดเนี่ย
แต่ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าไม่เอาน้ำเอาแต้มก็จะได้อีกสามสิบห้าแต้มเพิ่มค่ะ เพราะน้ำหนึ่งขวดเท่ากับแต้มสามสิบห้าแต้ม
ผมมาเป็นแต้มก่อนดีกว่า
<laughs> ค่ะ
อยากรู้จักแต้ม
อยากได้อยากรู้จักแต้ม
โอ้โห โดนไปสี่ร้อยหกสิบบาท แม่เจ้า เดี๋ยวลองไปเติมอีกปั๊มหนึ่งใหม่นะฮะว่าเราจะสิ้นเปลืองไว้เท่าไหร่
ได้ค่ะพี่ไปจอมเทียนใช่ไหมคะ
ไปจังหวัดน่านนะ
อ๋อจังหวัดน่านมีอ่ะมี
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ตามนี้